ทุกเรื่อง ครับพี่น้องสิพาพี่น้องพาชม ถนนสวยที่สุดนะครับมอเตอร์เวย์ บางปะอินโคราชช่วง ลำตะคองนะครับเนาะ ถนนสวยงามแห่งประเทศไทยเฮานะครับตอนเปิดใส่ก็สิงาม บานี้ Winya ขับรถทางออกจากอำเภอปากช่องมานะครับเนาะ สิมุ่งหน้าไปทางนครราชสีมานะครับเนาะ พามาชมถนนสวยนะครับถนนสวย ถนนมอเตอร์เวย์นะครับนี่เห็นไหมพี่น้องสวยงาม ถนนสวยถนนเจนี่ถ้าเปิดไส้นะครับความสวยงามสิเกิดขึ้น เป็นแห่งแหล่งท่องเที่ยวอย่างสวยงามเลยนะครับนะครับเนาะ เห็นบ่ที่เทิงหัวเฮานี่ครับเนี่ยเห็นบ่ ถนนมอเตอร์เวย์ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เพราะว่าแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่าแนมเบิงนะครับแนมเบิงแล้วถนนมอเตอร์เวย์ข้างบนหัวเฮานี่ ถือว่าสำเร็จเสร็จแล้วนะครับบ่ว่าสิเป็นด้า ระบบไฟฟ้าระบบท่อน้ำเดินนะผมแนมเบิงแล้วเห็นไหมครับเห็นเบิดชัดเจนนะครับ ด้านบนก็เห็นติดไฟเป็นแถวเลยนะครับก็ถือว่าผมว่านาซีแล้ว นะนาซีแล้วนะครับ อาจจะสมบูรณ์แบบนะครับช่วงนี้นะครับเป็นช่วงช่วงช่วงนี้ ช่วงระหว่าง อำเภอลำตะคองไอเขื่อนลำตะคองเงานะครับเนาะ สวยงามเลยพี่น้องเห็นปะ ทางบนกับภูเขางามๆถนนที่สวยที่สุดเนี่ยนะครับเนี่ย ข้างล่างกับถนนงามแล่นได้สะดวกสบาย คัน เปิดใส่ข้างเทิงมอเตอร์เวย์ก็สิสวยงามขึ้นกันนะครับ บ่อยากนึกภาพนะครับถ้านึกภาพเบิ่งแล้วว่าถนนอ่ามอเตอร์เวย์เส้นเทิงหัวเฮานี่เปิดใส่เนาะ คนก็สิขึ้นไปเที่ยวได้หลายนะครับคือสิสวยงามนะครับเนาะ ภูเขาด้านโน้นเห็นไหมครับขี่รถไปชมภูเขาไปน้ำเนาะ ความสวยงามเห็นปะ โอ้ยสวยงามนะครับนะ อัน เอฟ ซี ผู้เบิ่นเคยผ่านก็สิฮู้นะครับว่าถนนเส้นนี้ สวยงามแค่ไหนนะครับนะ บ่เป็นซ้ายมือก็สวยนะครับวิวทิวทัศน์ บรรยากาศนะครับ ขวามือก็สวยนะครับ ทั้งหัวเฮาก็เป็นถนนมอเตอร์เวย์ นะครับ สวยงามนะครับ จากบางปะอินถึงนครราชสีมานะครับภาวนาให้เปิดเร็วๆนะพี่น้องนะ Winya ก็สิได้มาเก็บภาพสวยๆนะครับให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ ภาพมันสวยงามให้ เอฟ ซี เบิ่งนะครับ งามดีนะครับนี่ขนาดอยู่ด้านล่างนี่ถนนนี่เลี่ยมนะครับ เลี่ยมเลยล่ะนะครับ ก็ เอฟ ซี หลายๆท่านก็สิเคยผ่านอยู่ประจำนะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านอาจจะไม่เคยมาเลยนะครับ ผู้บ่เคยมาก็ชม Winya นี่นะครับ ถ้ามอเตอร์เวย์ อ่าตัวนี้เปิดไส้นะครับก็สิ สวยงามนะครับ Winya ก็สิพยายามสิมาเก็บภาพนะครับ อาจจะขึ้นขี่ขับอยู่เทิงๆบนละครับ พาพี่น้องมาเลาะ นะครับมาเลาะเบิงนะครับคนมักเลาะนะครับก็สิเลาะพาพี่น้องมาเลาะเบิง ด้านบนกับด้านล่างแตกต่างจังได ด้านล่างเฮาแล่นมาหลายปีแล้ว แล่นมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่นะครับ บัดด้านบนบ่ทันได้ไปเบิงเปิดเมื่อใดก็เมื่อนั้นนะครับสิพา เอฟ ซี ไปเบิงนะครับเนาะ โอ้สวยงามขนาดพี่น้อง เห็นปะ เป็นอีหยังที่ สวยงามไหมครับเขาจะออกแบบก็ออกงามไหมครับแบบเป็นเสาเห็นปะ เห็นปะพี่น้องเสาที่ค้ำงามหนังกระติกก็ว่าได้พี่น้องคืองามหนังกระติกนี่ไหม นะครับเฮ็ดเฮ็ดงามเพิ่นเฮ็ดงามนะครับคืองามหนังกระติกนี่ล่ะ ก็มีท่อระบายน้ำลงมานะครับสำหรับฝนตกหลายๆอ่ะสิ ท่อระบายน้ำครับเรียบร้อยนะครับผมว่าตรงเนี้ย ถนนตรงนี้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วล่ะ นะครับช่วงระวังลำตะคองนะครับเนาะ จากอำเภอปากช่อง มาลำตะคองนี่ ถนนมอเตอร์เวย์นี่ถือว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วนะผมว่านะครับ เบิ่งแล้วบ่ว่าจะเป็นคาง ด้านข้างด้านบนด้านล่างนะครับสวยงามเบิดแล้วนะครับเนาะ ครับ Winya หันหน้าไปทางอำเภอ อ่าไปทางจังหวัดโคอ่านครราชสีมานะครับเด้อ เพราะ Winya ออกมาจากอำเภอปากช่องนะครับเนาะ ออกมาจากอำเภอปากช่องนะครับ มุ่งหน้าไปจังหวัดนครราชสีมานะครับเนาะ ด้านมือซ้ายมือก็สิเห็นวิวแม่น้ำนะครับเนาะ เนี่ยวิวงามๆสวยงามแม่น้ำลำตะคองเขื่อนลำตะคองก็มีนักท่องเที่ยวครับเอารถไปจอดอยู่เทิงเนินพุ่นนะ เห็นไหมครับชมบรรยากาศ ชมรถไฟวิ่ง ในน้ำนะครับแนมแนมฟังนี่เสียนนะครับเสียนรถไฟแลนมาย่ามย่ามรถไฟมานี่รถไฟแลนอยู่ในน้ำนะครับแลนในน้ำวิววิววิวเลยเนี่ยครับเนาะ ครับเอาเบื้องข้างหน้าเฮาต่อไป ถนนมอเตอร์เวย์ เป็นไงครับถนนอยู่ด้านล่างโค้งมันก็โค้งน้ำเห็นไหมครับ <laughs> มันคือจากคว่ำใช่ไหม <laughs> ถนนอยู่ข้างล่างโค้งมันก็โค้งน้ำนะมันก็โค้งน้ำ คือบ่ตัดตรงไปเลยนะครับเนาะ สวยงามพี่น้อง เอ๊ะมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันเสาร์วันอาทิตย์ตัวมื้อนี้แหม รถหลายครับรถหลาย Winya มามื้อนี้รถหลายนะครับเนาะ ว่าเป็นได้ ซ้ายมือขวามืองามอันถ้ามองออกไปซ้ายมือก็เห็นแม่น้ำลำตะคองนะครับเขื่อนลำตะคอง นะครับถ้ามองไปด้านขวามือก็เห็นภูเขา นะครับจักว่าภูเขาเนี่ยเขาจะเอิ้นภูเขาหยังนะครับสวยงาม โอ้ยถนนมองนี่แฮงงามครับ รับกับภูเขาไหมครับรับกับภูเขาเลยถนน แล้วก็มอเตอร์เวย์ก็สวยงามเห็นปะ เสาสูงครับสูงตรงซ้ายมือเป็น โอ้ยครับความสวยงาม คงหาไม่เจออีกแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้ ว่าได้หาชมได้ง่ายนะครับนะ พี่น้อง ว่าได้ชมได้ง่ายๆแหละครับ ไม่ได้หาชมได้ง่ายๆเด้อพี่น้องเอ้ย สวยงามสวยงาม พูดไหมครับเห็นบ่พี่น้อง เบิ่งทางพูนมาข้างหน้าเห็นบ่ โอ้ยบรรยากาศนะพี่น้อง ถนนโค้งไปแล้วยังบ่พอภูเขางามน้ำอีกไหมครับ โอ้ยนะครับ ถนนมอเตอร์เวย์นะครับช่วงลำตะคองนะครับเด้อ ถนน โอ้ รถคันนั้นฟ้าวครับแล่นบักแห้งเลยป้ายแดงซ้ำ นะครับเนาะบ่ว่ากันครับ ครับโอ้สวยงามพี่น้องสวยงาม สวนท้าวสุรนารีโอ้นะครับเข้าเขตจังหวัดนครราชสีมาสินะครับ สวยงามสวยงาม สวยงามมากครับ Winya มานะครับพี่น้อง คิดนะครับคิดเบิ่งว่าถ้าเฮาขับอยู่ด้าน เทิงถนนมอเตอร์เวย์นะครับ แนมลงไปฝั่งซ้ายมือก็ถึก ไปเห็นแม่น้ำนะครับเห็นแม่น้ำลำตะคองก็สิสวยงามนะครับเพราะเขาอยู่ที่สูงเขาแนมลงด้านล่างนี่สิเห็นได้ชัดนะครับเนาะ ความสวยงามสวยงามก็สิเกิดขึ้น แนมไปทางขวามือก็เจอภูเขางามๆนะครับบรรยากาศนะครับ ผมว่าถ้าเปิดใส่มือใด ประชาชนสิขึ้นไปเที่ยว แนมไปเทิงเห็นกังหันลมสามตัว นะครับตัวบักใหญ่พี่น้องบุบบุบอยู่เทิงพุ่น อุ้ยฮะ ครับ พูดนะ ถนนก็งามงามตัวอย่างครับพี่น้อง หาที่ติไม่เจอ ติติ เอฟ ซี หันชมคลิป Winya อยู่คลิปนี้ก็ลองติมาเบิ่งนะครับเด้อสิติหยังให้เจ้าแน่ ถนนสวยงามกับวิวงามๆนะครับ อ่าลองมาติชมเบิ่งนะครับเด้อ ว่าติชมตรงไหนบ้างนะครับเนาะ ติชมตรงไหนบ้างพี่น้องนะครับลองเบิ่งลองเบิ่ง ครับ ก็ ถ้า เอฟ ซี นะครับอยากมาชมตอนนี้ก็ลองมาเบิ่งนะครับช่วงที่เขา เปิดนะครับเปิด ประเทศเขาเรียกว่าเปิดประเทศนะให้คนไปเที่ยวชมได้นะครับเนาะ แต่ยังเขายังตั้งการที่คือเขานะครับแต่ว่าก็ safety เจ้าของนะครับเนาะ นะครับ มาชมความสวยงามนะครับเนาะ ครับ ก็ฝากฮอต เอฟ ซี ผู้บ่ได้เคยมานะครับ Winya ก็สิ ถ่ายคลิปไปฝาก เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่บ่ได้มาเที่ยวเนาะ ครับผมผู้เคยมาแล้วก็บ่เป็นหยังพี่น้อง นะครับก็ถือว่า สุดยอดนะครับ ผมว่า ว่าถนนเส้นนี้ที่เขาเจ้าสร้างนี่ มีความสวยงามนะครับแล้วก็ แบ่งเบาภาระรถติดหน้าเทศกาลนะครับ ได้ดีมากเลยแหละครับ นะครับลองลองคิดเบิ่งแล้วว่า จะสมบูรณ์แบบเลยถ้าเกิดถนนเส้นนี้เปิดนะครับถนนมอเตอร์เวย์เปิดนะครับ ก็ถือว่าสวยงามแล้วก็ รถก็สิ บ่ค่อยติดนะครับบ่ซื้อดอกรถก็สิบ่ค่อยติดนะครับ ว่าสิแบ่งเบาเรื่องรถติดนะครับเนาะ ครับเอ๊ะรถหลายพี่น้องปรากฏว่ามันหลายสิคู่มือบ่บ่ฮู้นะครับเนาะ เนี่ยขนาดวันธรรมดาเด้ครับบ่แม่นหน้าเทศกาลเนาะ อันเทศกาลในรถสิหลายส่ำใดพี่น้องลองคิดเบิ่งโลดนะครับเนาะ ในถนนมอเตอร์เวย์ตัวนี้เปิด รถก็สิผู้ฟ้าวๆนะครับผู้มักใส่ความเร็วก็สิ ขึ้นเทิงนะครับอาดาดอาลาดเลย กายืนยันติดตามข่าวนะครับ จากกรุงเทพถ้าเกิด ถนนมอเตอร์เวย์เส้นนี้เปิดนะครับ เดินทางจากกรุงเทพมานครราชสีมาใช้เวลา ชั่วโมงครึ่ง ถึงโคราชนะครับ ถ้าปกติแล้วเราจะใช้เวลา สามชั่วโมงถึงสี่ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้ามอเตอร์เวย์เส้นนี้เสร็จเปิดใช้ก็จะใช้เวลาแค่ ชั่วโมงครึ่งก็ถึงโคราชนะครับแสดงว่าย่นเวลาหลายมากเลยครับ คิดเบิ่งกะ น่าสนใจนะครับ ก็เป็นสิ่งดี สำหรับประชาชนที่เดินทางนะครับทางภาคอีสานเฮานะครับเมื่อว่าพี่น้องที่เดินทาง เข้าสู่ภาคอีสานนะครับนะ ก็สิย่นเวลาอีกหลายเติบบ่เสียเวลานะครับ ก็ได้ความสะดวกสบายพร้อมนะครับ ก็ประหยัดเวลาพร้อมนะครับ แต่กลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่ผู้ไปเฮ็ดงานก็ได้ กลับมาเยี่ยมพ่อเยี่ยมแม่กลับมาเยี่ยมบ้านก็ใช้เวลาหน่อยลงนะครับเห็นไหม มองไปตรงนี้เห็นเขื่อนลำตะคองนู้นพี่น้องสวยงามขนาดไหน ลองเบิ้งนะครับ อย่า เขาเจ้าออกแบบดีครับพี่น้องวิศวะเพิ่นออกแบบสุดยอดนะครับ ตรงที่เตี้ยก็ยกเสาขึ้นนี่สูงเท่ากับถนน เท่ากับภูเขานะครับ สวยงามมากนะครับนะ สวยงามนะครับ Winya ตอนนี้ขับรถมุ่งหน้าไปจังหวัดนครราชสีมานะครับ มาจากอำเภอปากช่องนะครับ มุ่งหน้าไปจังหวัดนครราชสีมา แต่ Winya ติดตามข่าวก็มีบางช่วงนะครับบางช่วงที่ ถนนมอเตอร์เวย์ เสร็จสมบูรณ์แล้วก็มีนะครับบางช่วงก็ยัง ไม่เสร็จนะครับ ก็ยังทำอยู่เห็นไหมพี่น้องมันดีตรงไหนสะพานถนนมอเตอร์เวย์มีนี่ เฮาขับรถอยู่ใต้ห่มบ่ฮ้อนครับ เป็นห่มไปเฮาสบายเลยแม่พี่น้อง สุดยอดอีหลีครับ สุดยอดอีหลีนะครับเนาะ ว่าเห็นบ่พี่น้อง เป็นห่มให้เฮาสบาย เห็นบ่ครับ โอ้เขาเจ้าเฮ็ดดีครับเฮ็ดดีหลาย สวยงามมากเลยเฮ็ดดีพร้อมนะครับถนนสวยงามแล้วก็เฮ็ดดีนำสวยงามอีหลีครับพี่น้องเนี่ย เป็นโฮมให้เฮาเย็นสบายเลยครับช่วงขนาดช่วงบ่ายเลยเด้นี่ครับบ่ายสองแล้วบ่ายสองโมงแล้วนะครับบ่ายสองโมงแล้ว ก็ยังร่มรื่น โอ้ฮอดพี่เด้อครับเปีย บ่ไกลเด้อครับบาลาดอาลานเลยเปีย ไม่ใกล้นะครับไม่ใกล้เห็นไหมเปีย แบงตั้งหลวงนครราชสีมาสองนะครับเป็นติดไว้กันเนาะพูดเนี่ยผมอาตาดอาตาดจ้ะพี่น้อง พูดนะครับตรงไปพูดละ นะครับถนนมอเตอร์เวย์เขาเจ้าบ่บ่บ่นำถนนเข้าไปเด้ เขาเจ้าตรงพุ่นละครับลัดตรงไปนครราชสีมาพุ่นนะครับพุ่นน่ะ เห็นบ่พี่น้องอาลาดอาลาดพูนแนมไปเห็นบ่พี่น้องพูดอ่ะ นะครับสุดยอดเห็นไหมครับ เฮาก็ไปทางเฮาปกติพี่ละ นะครับถนนมิตรภาพนะครับเด้อถนน Winya ใส่มิตรถนนมิตรภาพนะครับนะ จากนครราชจากอำเภอปากช่องไปจังหวัดนครราชสีมา แล้วพา เอฟ ซี ชมถนนที่สวยงามที่สุด ในประเทศไทยเฮานะครับ ความรู้สึกของผมนะครับว่า ว่าสวยงามนะครับ ครับผมไม่มีอย่างไรพี่น้องอยากให้ เอฟ ซี ได้ฮู้ ได้เห็นถนนสวยงามนะครับ ของเมืองไทยเฮานะมอเตอร์เวย์ บางปะอินโคราชช่วง ลำตะคอง นะครับ จากอำเภอปากช่องนะครับขึ้นมาแถวลำตะคองนี่ ถนนแถวนั้นสวยงามมากนะครับบรรยากาศเขาเจ้าดีมากวิวก็สวยงามนะครับเนาะ ครับ ก็ ผมมีอย่างไรพี่น้องเขาฝาก เอฟ ซี ไว้นะครับว่าพา เอฟ ซี มาติดตามถนนมาชมรีวิวถนนนะครับ ครับ คลิปหน้าเจอกันไหมนะครับนะว่า Winya จะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งอย่างเที่ยวใสนะครับ คลิปนี้ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ